สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูอาหารค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องนานๆเขาจะได้กินเทื่อนึงค่ะ เมนูแรกนี่ค่ะพี่น้องหนูว่าสมกปลาซิวค่ะหมกปลาซิวอ่าวเพิ่นฝากมาจากทางบ้านเนาะค่ะพี่น้องทางยโสธรค่ะและอีกเมนูหนึ่งก็คือ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ค่ะพี่น้องใส่ผักอีตูหอมๆสดหอนๆค่ะ และอีกเมนูหนึ่งก็คือปลาจอมค่ะปลาจอมบ้านเฮาค่ะพี่น้องเอามาตุ๋ยกับบักพริกหน่วยหัก บักพริกกัดหัวหอมใส่ค่ะพี่น้อง เอาละค่ะเดี๋ยวหนูสิเฮ็ดหมกปลาซิวกันเนาะค่ะพี่น้องหมกปลาซิวนี่เพิ่นหมักมาแล้วเรียบร้อยค่ะหนูก็จะใส่แค่ผงชูรสแล้วก็คลุกเคล้าเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็สมกเนาะค่ะพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวทำลงมือหมกกันเลยจ้า นี่ค่ะพี่น้อง <laughs> ห่ออาจจะบ่สวยบ่งามเนาะค่ะหนูห่อไว้เรียบร้อยแล้วค่ะคลุกเคล้าเดี๋ยวหนูสมกใส่กระทะตัวนี้เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวช่วงนี้เฮาหมกปลาซิวอยู่นี่ค่ะหนูสภาพมาเฮ็ดแกงส้มเอ่อแกงหน่อไม้ดองกันต่อเลยค่ะ แกงหน่อไม้ส้มคือเก่านะคะพี่น้องหนูก็จะแกงใส่กระทะค่ะ พี่น้องจะได้มองเห็นนะคะพี่น้อง ก็แกงสไตล์หนูคือเก่าละค่ะบ้านๆเนาะค่ะพี่น้องไปกันยาวๆเลยค่ะ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วหนูก็จะใส่ไก่ลงไปค่ะ คือเก่านะคะพี่น้องหนูแกงหรือเฮ็ดกับข้าวนี่ก็สิบ่มีหลักสูตรบ่มีหยังล่ะค่ะอยากใส่หยังก็ใส่นะคะพี่น้องอันนี้ก็สิบ่มีระบบเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดกินเองค่ะเฮ็ดให้เบิ่งว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องแต่ผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็เฮ็ดได้จ้า นี่ค่ะหมกปลาซิวก็เริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูสิแกงหน่อไม้ส้มต่อ ที่นี่ค่ะ พอไก่เริ่มสุกค่ะหนูก็จะใส่หน่อไม้ส้มลงไป หน่อไม้ส้มนี่หนูต้มล้างออกเรียบร้อยอย่างดีเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเดี๋ยวหนูจะเติมน้ำหน่อยนึงค่ะ นี่แหละจ้าเติมซ้ำนี่ก็พอค่ะพอได้สดน้ำค่ะพี่น้อง ผักที่หนูสิใส่ก็มีนะคะพี่น้องผักอีตูค่ะบักหลายในสวนหน้าบ้านค่ะพี่น้องกับผักชีลาวเพิ่นฝากมาจากบ้านนอกนะคะพี่น้องก็จะใส่แกงหน่อไม้ส้มหอมๆสดหอมๆค่ะ เอาละจ้าเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดจะข้าวหนึ่งค่ะ พอน้ำเริ่มเริ่มเดือดหนูก็จะใส่ ใบมะกรูดลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า ค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้าอันนี้หนูเอาแบบดิบค่ะแบบที่บ้านในตุ่มค่ะพี่น้อง แล้วก็ผงปรุงรสค่ะอันนี้ขาดบ่ได้หนูจะใส่ตลอดค่ะพี่น้อง แล้วก็ผงนัวค่ะ ค่ะแค่นี้นะคะพี่น้องแกงหน่อไม้ส้มหนู เดี๋ยวต้มให้ไก่เปื่อยจักหน่อยนึงให้สุกคักๆค่ะพี่น้องค่อยปิดท้ายด้วยผักอีตูกับผักชีลาวลงไปค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง เริ่มสุกเดือดได้ที่แล้วค่ะหนูก็จะใส่ ผักอีตูกับผักชีลงไปค่ะพี่น้องหอมๆค่ะ หอมหวนๆเลยค่ะพี่น้อง เอาละจ้าปิดไฟแตงเขากินได้ค่ะเดี๋ยวหนูสภาพเบิ่งหมกปลาซิวสุกหรือยังค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เอาละจ้าพี่น้องหนูพาเบิ่งหมกปลาซิวค่ะเป็นยังไงหมกหม้อค่ะพี่น้องหมกใส่กระทะแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะกำลังแซ่บๆห่อนหวนๆค่ะพี่น้องเดี๋ยวเรามาแต่งเขากินกันเลยค่ะ นี่ค่ะหมกปลาซิวอ่าวบ้านเฮาค่ะพี่น้อง แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูเช้านี้ค่ะเป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องนี่ค่ะหมกปลาซิวหนูบ่ได้กินมาประมาณเกือบ เกือบสิบปีได้แล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะหมกปลาซิวอ่าวนี่ค่ะ ถ้ากลับบ้านยามใดก็บ่ถือช่วงที่มีปลาซิวค่ะพี่น้องบ่ได้หาบ่ได้หยังก็บ่ได้กินเนาะค่ะอันนี้พอดีป้าคนที่อยู่ในกันนี่ค่ะพี่น้องเพิ่นส่งมาให้ค่ะพี่น้องเลยได้หมกฮ้อนๆค่ะจำข้าวเหนียวค่ะ แล้วอีกเมนูนึงก็คือแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะใส่ผักชีใส่ผักตูหอมๆค่ะสดหอนๆค่ะพี่น้องแซ่บปันยังค่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้สดๆค่ะแต่ว่าเออหน่อไม้อ่อนๆค่ะแต่ว่าให้กินแห้งค่ะพี่น้องเฮ็ดในกรุงเทพกรุงไทยนี่ เอ่อลำบากแน่ค่ะเพราะว่า กินมันแห้งเนาะค่ะพี่น้องแล้วอีกเมนูนึงก็คือปลาจ่อมค่ะกุ้งจ่อมปลาจ่อมป่าเพิ่นก็ฝากมาเก่าแล้วค่ะพี่น้อง จากยโสธรค่ะนี่ค่ะพี่น้อง เอาข้าวเหนียวตุ๋ยเบิ่งกัดกับบักพริกหน่วยค่ะนี่ค่ะบักพริกหน่วยหอมกระเทียมค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่ค่ะเต็มติ๊กคือเก่าค่ะพี่น้องบ่ต้องห่วง เรื่องกินเรื่องอยู่ค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะค่ะตลอดปีที่ผ่านมาค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆมาจากมากินข้าวร่วมกันค่ะหมกปลาซิวฮ้อนๆสู้กินค่ะ